สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับ One Two Car Variety ช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของเส้นกาญจนาค่ะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายโชว์รูมมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราจะไม่มาหาผู้บริหารท่านนี้ไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีเอ
ที่เอ
Auto นะคะ ก็ใครที่บอกว่าเคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยอาจจะแบบเอ้ยยังจะเคยเข้ามาหรือเปล่า หรืออาจจะยังไม่เคยไม่รู้แหละ แต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำความรู้จักกับผู้บริหารของเราแน่นอนค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้บริหารของ T A Auto แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมคุณชัดพิสิทธิ์ครับอิสระธานนท์ครับเจ้าของเต็นท์ T A Auto Car ครับขายรถยนต์มือสองครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ชัดละกันเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็พี่ชัดคะจุดเริ่มต้นค่ะของการที่มาทำเป็นโชว์รูมรถมือสองแบบนี้คือจุดเริ่มต้นของพี่ชัดคืออะไรคะ
คือตอนสมัยเราเรียนจบมาใหม่ๆเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบรถมือชอบรถมือสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอดีเพื่อนเขาเปิดเต็นท์รถอยู่ที่บางใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ตรงเส้นกาญจนาตอนนี้สมัยก่อนยังไม่มีเต็นท์รถ
ค่ะ
อืม
เราก็ได้ไปเรียนรู้ศึกษากับเขามาอยู่ประมาณ สามสี่ห้า ปี
โอ้
อืม
พอศึกษามาปุ๊บพอมีความรู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเส้นกาญจนาตอนนี้เริ่มมีเต็นท์รถแล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็เลยลองมาศึกษาเปิดเต็นท์ลองดู
ค่ะ
ก็ก็ตอนนั้นก็ค่อยๆทำไปเหมือนก็หาประสบการณ์หาความรู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็มีถูกบ้างผิดบ้าง
ค่ะ
ครับจนถึงมีทุกวันนี้ครับ
ไอ้คำว่าถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยแบบว่าลงรายละเอียด
อืม
detail ให้ฮอนสักนิดนึงได้ไหมคะ
ก็แรกๆเราก็ยังไม่ค่อยจะเก่งมากดู
ค่ะ
ค่ะ
รถก็ยังไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
อืม
เราก็ซื้อรถมามีรถมา turn
ค่ะ
เราก็ได้รับ turn มาคันหนึ่งนิสสัน เอ็น เอ็กซ์
อ่า
อืม
อ่าเราก็ turn มาลูกค้าก็มากลางคืนด้วยนะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเราก็ดูรถ
โอ้ โห
เออดูเราก็ดูเหมือนเหมือนรถจะไม่มีชนไม่มีอะไรเราก็ดู
ค่ะ
อ่า
ปุ๊บพอเราซื้อมาแลกแลกรถมาเรียบร้อยแล้วเราเราก็ซื้อมา
ค่ะ
พอซื้อมาปุ๊บพอเราขายเฮ้ยทำไมรถคันนี้เราไปโอนที่ขนส่งโอนไม่ได้
ค่ะ
อืม
เฮ้ยมันมันเพราะอะไร
เออ
อ่าแล้วตอนนั้นเราก็ตกใจแล้ว
ค่ะ
พอพอมันโอนไม่ได้ปุ๊บเราก็เลยต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ขนส่งว่า
อ่า
มันโอนไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะ
อืม
รถคันนี้มันมีการตัดต่อมาตัดต่อมานี่เราดูข้างบนนี่คือดูไม่รู้นะ
อืม โอ้
ต้องดูต้องดูจากข้างล่างเจ้า
ค่ะ
อืม
หน้าที่เขาจะลงไปลอดใต้ท้องแล้วก็ลงไปดูมันมีการเชื่อม
อ่า
โอ
อยู่ข้างล่าง
คือรถประกอบ
้
รถคือมันตัดหัวมา
ตัดตัดหัว
ตัดหัวมาเลย
ใช่ตัดหัวมาแล้วมันก็มาเปลี่ยนหัวมาแล้วก็มามามาหลอกขายเรา
ค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่าตรงนั้นคือพอเราปรึกษาเจ้าหน้าที่ปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกว่าคืออย่างเงี้ยมันเป็นรถที่มันไม่ถูกต้องถ้าจะทำให้ถูกต้องมันต้องต้องต่อเลขใหม่
อืม
ค่ะโอ้
โอ้โห เพราะ
คันนั้นเราก็รู้สึกว่าเป็นบทเรียนของเรา
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาจะซื้อรถต้องดูเราต้องดูให้ดีแล้วก็ระวังครับ
อันนี้ย้อนไปกี่ปีคะพี่ชัด
ก็ย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้วครับ
สิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีซึ่งตอนนั้นพี่ชัดเองก็บอกว่าเรียนรู้มาจากเพื่อน
ใช่
สาม สี่ ห้า ปีแล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังเจอแบบเคสแบบนี้แล้วแบบรู้สึกว่า
ก็ยังจะเจอแบบนี้อีก
โอ้โฮ พอไปต่อที่ขนส่งต่าง ๆ เจอเรื่องแบบนี้ ทำให้พี่ชัดแบบเนี่ยแหละมันเป็นปมในใจ
แสดงว่าคันนั้นต้องขาดทุนแน่
ใช่ครับ ขาดทุนแน่ๆขาดทุนไปเจ็ดแปดหมื่นครับ
โอ้โฮ
ๆโอ้โฮ
ก็คือต้องทำให้มันถูกต้องไม่งั้นมันขาย
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ไง
อ
ค่ะ
ใช่ครับ
า
แล้วหลังจากตอนที่ จากที่เจอประสบการณ์แบบนั้นมาค่ะ
ค่ะ
พี่ชัดมีจุดที่แบบ เฮ้ย ต่อไปเนี้ยเราจะต้องแบบไม่เจอประสบการณ์แบบเดิมแล้ว
อืม
พี่ชัดมี
คือเราก็เลยพอมีบทเรียนปุ๊บเวลาจะ
ค่ะ
อืม
ซื้อรถเราก็ต้องดูให้ดีหนึ่งเราก็ต้องตรวจสอบต้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เช็ค
ค่ะ
บางทีอาจจะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็มีการเช็คต้นเช็คอะไรหลายๆอย่าง
อาค่ะ
อืม ก็เช็กประวัติได้
อะไรประมาณนี้เช็คประวัติได้เช็คเลขไมล์ได้อะไรเงี้ยครับก็คือระบบสมัยนี้มันก็ทันสมัยขึ้นครับแล้วก็ส่วนมากบางทีเราซื้อรถเดี๋ยวนี้เราก็เลยเลือกซื้อประมาณซื้อแต่รถบ้าน
อา ค่ะ อื
อืม
ใช่ครับซื้อจากเจ้าของโดยตรง
ม
ค่ะ
มันก็ได้รถสภาพดีตัด
อืม
ค่ะ
ปัญหาเรื่องพวกนี้ไปครับ
อืม ก็แสดงว่าที่ ที เอ เนี่ยมีแต่รถบ้าน มือเดียวมือหนึ่งทั้งนั้น
ก็เราก็พยายามคัดสรรในสิ่งที่ดีๆสำหรับลูกค้าครับก็
อืม
ก็
พยายามจะเลือกซื้อรถบ้านและรถที่ประมาณใช้แค่ประมาณมือเดียวหรือสองมืออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็พี่ชัดก็เป็นห่วงทางลูกค้าที่มาซื้อจะได้ไม่ ไม่ต้องเจอประสบการณ์เหมือนตัวเอง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เนาะ
ครับ
แล้วพี่ชัดอยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วคะ
เอออยู่มาคร่าวๆก็อยู่ประมาณประมาณสิบแปดปีแล้วครับ
โอ
โอ้โฮนานมาก
ค้รับ ครับผม
เท่าอายุพวกหนูเลยค่ะ สิบแปด ปี
ครับ
ว้าย
ครับ
<laughs> พี่จะแบบ ครับ ครับ
แล้วคือตั้งแต่ ตั้งแต่เดิมเลยค่ะ อยู่ที่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกเลยหรือเปล่าคะ?
เอ่ออยู่ตรงเนี้ยมามาสิบกว่าปีแล้วครับก่อนหน้า
อืม
อืม
นี้ก็ได้อยู่ตรงก่อนเลยไปหน่อยแล้วผมเพิ่งมาย้ายมาเปิดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ประมาณหกปีครับ
ค่ะ อา อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในโซนของเส้นกาญจนาเนี่ย
ค่ะ
โชว์รูมเต็นท์รถมีเยอะมาก
เยอะมากจริง ๆ สองข้างทางนี่พรึบเลยค่ะ
ค่ะ แล้วงี้พี่ชัดแบบว่าจะต้องมีแบบอะไรที่เป็นจุดแข็งที่จะแข่งกับคู่แข่งของเรายังไงคะ?
ดึงลูกค้าของเราไว้
เออ
คือตอนนี้บอกได้เลยว่าการแข่งขันสูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งต้องมีรถต้องมีคุณภาพต้อง
ค่ะ
อืม
รับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็รถต้องสภาพดี
อืม
เส้นกาญจนาเนี่ยเป็นเส้นที่การแข่งขันสูงรถ
ค่ะ
อืม
ต้องดีต้องสวยถ้าไม่ดีไม่สวยขายไม่ได้
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ด้วย
อืม
ใช่ครับแต่รถที่เส้นกาญจนาจะเป็นรถที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยผมว่า
โอ
อ
ได้นะตอนนี้
้
า
ครับ
แล้วเมื่อกี้พี่ชัดพูดถึงการรับประกัน
อืม
ครับ
ทางของเรามีการรับประกันยังไงบ้างคะ?
ผมรับประกันหลังการขายให้ให้สามเดือนนะครับ
สาม เดือนเลย
อืม
แต่ถ้าหลังจากนั้น
ค่ะ
ก็มีอะไรก็มาคุยกันได้ผมก็ดูแลให้ตลอดได้
อืม
อืม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอย่างกุ๊กมาซื้อรถที่นี่ไปแล้ว เลย สาม เดือนไปแล้วค่ะ รถมีปัญหานิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆสามารถตรงเข้ามาหาพี่ชัดได้เลยใช่ไหม
อ๋อก็เข้ามาได้เลยครับผมมีอู่ผมดีลไว้อยู่นะครับก็เข้ามาดูแลได้ตลอด
อ๋อ
ถ้ามันไม่ไม่มากเกินความสามารถผมผมก็ดูแลให้ได้ทุกคันครับ
อืม
โอ้โฮ
อืม แต่ก็อย่างที่บอกไว้ว่าพี่ชัดเขาคัดรถมาแบบดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
แล้วถึงจะปล่อยถึงลูกมือ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
แบบนั้น แล้วก็ตอนนี้ค่ะอย่างที่พี่ชัดบอกว่าเส้นกาญจนาเนี่ยเป็นเส้นที่แบบว่ารถดีที่สุด
ค่ะ
เป็นรถเยอะที่สุด แต่ถ้าเผอิญบ้านไม่ได้อยู่แถวนี้ล่ะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ้างล่ะ อย่างนี้ทำไงคะ
คือเดี๋ยวนี้การอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์
โอ้
ค่ะ
จริงๆคุณไม่ต้องลงมาก็ได้ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นได้เลย
อืม
โอ้โฮ
เชียงใหม่
ได้เลยคุณอยู่ที่นู่น
ยะลา
ได้เลยขับรถ
ปัตตานี
สไลด์รถขึ้นไปส่งได้เลยถ้าคุณดูรถแล้วโอเคมี
อ่า
อืม
ไฟแนนซ์รองรับอยู่
ค่ะ
อืม
ครับผมเดี๋ยวนี้มันสะดวกง่ายมากครับสำหรับการซื้อรถมือสอง
อ่า ซื้อง่ายแล้วออกง่ายด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ง่ายมากครับ
ออกรถง่ายไหม
ง่ายมากครับถ้าลูกค้าดีตอนนี้
อืม
ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ครับ
โอ้โฮ
ไม่ต้องใช้เงิน
ไม่ต้องใช้เงินครับขอให้เคขอให้เครดิตดีอย่างเดียว
ไปเลยค่ะ
เอกสารต้องยุ่งยากไหมอะ ถ้าแบบหนูเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ชัด
อ๋อไม่ยุ่งยากครับขอให้เราเครดิตดีมีการมีการผ่อนอะไรประมาณเนี้ยครับก็ซื้อง่ายง่ายมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีช่องทางออนไลน์พี่ชัดเอ่อในช่องทางออนไลน์ของพี่ชัดมีอะไรบ้างคะที่ตอนนี้ทำอยู่
คือเราก็ลงพยายามลงสื่อหลายๆทางเพื่อให้การช่องทางในการขายรถมันง่ายง่ายขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็มีลงขายทางเว็บไซต์ทาง
ค่ะ
อืม
ออนไลน์
ค่ะ
อืม
หลายๆอย่างหลายๆช่องทางครับ
อืม ในวันทูคาก็มีด้วย
ครับ วันทูคาก็คือผมให้เบอร์หนึ่งเลยครับ
นี่
โอ
นี
๊
ครับ
ย
่
ผม
เรียกได้ว่ายอดขายดีจากในวันทูคาใช่ไหมคะพี่ชัด
ใช่ครับ
<laughs> ก็ครอบคลุมนะคะสามารถหาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นรถ segment ไหนเนาะจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่ก็หาได้หมดเลย
ค่ะ อืม
ใช่ครับวันทูคาเข้าไปเลือกซื้อรถค่อนข้างจะสะดวกและรถก็มีคุณภาพมากครับ
อืม แล้วเห็นบอกว่านอกจากวันนี้จะมีรถแล้วด้านหลังนี่ เลขสวยๆ ป้าย ป้ายทะเบียนนี่คือมาประดับหรือมาโชว์หรือมายังไงคะพี่ชัด
ก็ก็ก็ขายอยู่ครับก็ชอบชอบอยู่เก็บอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ก็มีขายด้วยครับ
ขายด้วย
จุดจุดเริ่มต้นของป้ายทะเบียนสมรสนี่คือเกิดจากการที่สายมูหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อ
ไม่คือมันเป็นเหมือนทรัพย์สินมูลค่าเพิ่มครับ
อ
อื
เวลาลูกค้ามา
า
ม
ซื้อรถผมจะบอกเลยว่าเป็นทรัพย์สินมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
อืม
คุณฝากเงินไว้อนาคตมันแพงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
อ
ค่ะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนฝากเงินซื้อป้ายเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ
า อืม
แล้ว มันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ
อ
แล้ว
ครับ
ืม
เลขแต่ละอันนี้คือพี่ชัดต้องมีการแบบว่าคำนวณดูความหมายของเลขก่อนไหมคะว่าแบบว่าเฮ้ยความหมายยังไง
เออจะจะเลือก ถ้าอย่างงี้แบบฮอนไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เลขไหนควรจะเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ชัด
คือบางคนเขาก็มองว่าเราชอบเลขนี้ก็ซื้อเลขนี้แต่บางคนเขาก็ชอบเลขผลรวมถ้า
อืม
อาค่ะ
ผลรวมดีด้วยเลข
อ๋อ อืม
ค่ะ
สวยด้วยราคามันก็จะสูงอีกเท่าตัว
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อืม ถ้าอย่างงี้แสดงว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าฮอนอยากได้เลขแบบนี้แบบนี้ บอกพี่ชัดปั๊บพี่ชัดหาให้ด้วยได้ไหมอะ
อ๋อได้ได้ครับอืมหา
โอ
หาให้ด้วยได้
หาป้ายให้
้
ด้วย
ได้ครับบางทีลูกค้าจะซื้อรถผมก็มีเสนอมีแนะนำป้าย
อา
ค่ะ
ให้ได้ครับ
อื
แอบถามนิดหนึ่งค่ะเลขสองหลักหรือว่าสี่หลักตัวไหนที่แบบแพงที่สุดคะ
ม เออ
เอ่อผมว่าน่าจะเป็นเลขสี่หลักนะครับ
สี่หลักเหรอคะ
สี่หลัก
ใช่ครับสี่หลักแพงที่สุดนะครับ
โอ้
แล้ววันนี้ที่พี่ชัดมีอยู่ในมืออะแพงที่สุดประมาณเท่าไหร่คะเลขอะไรเลขอะไร
อ๋อก็
เออ
เออแอบถามอย่างนี้เลยดีกว่า
เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
อ๋อเลขอาจจะเป็นฆอระฆังชอช้างครับสามหกสามหกครับอันนั้นผล
ค่ะ
สามหก
รวมดีก็อยู่ประมาณใบหนึ่งก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าหกแสนครับ
โอ
ครับครับ
้ ใครที่ตามหาอยู่นะพี่ชัดมีนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาได้ที่นี่
พี่ชัดจำได้ทุกอันไหมคะว่ามีเลขอะไรบ้างเผื่อหายไปสักอันตอนนี้
ที่ถามนี้ไม่ใช่อะไรค่ะจะดึงไปเอง
อ๋อได้เลยครับถ้าชอบก็หยิบได้ครับ
เอ้ย
แล้วก็จ่ายเงินด้วยนะคะ
จ่ายเงินด้วย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าคือดูแลให้หมดตั้งแต่เรื่องรถยันเรื่องป้ายอ่
ค่ะ
ครับ
า
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ชัดฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันค่ะสำหรับข้อคิดนะคะมุมมองต่างๆในการซื้อรถมือสองในตอนนี้ค่ะ
คือตอนนี้ซื้อรถมือสองก็เป็นมีช่องทางในการซื้อที่มันค่อนข้างจะง่ายมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
การเลือกซื้อรถมือสองเราก็เลือกเต็นท์รถที่มีคุณภาพ
ค่ะ
คุณก็จะได้รถที่มีคุณภาพใน
อืม
อืม
ในในรถที่ไม่มีอุบัติเหตุรถสภาพดีไ
ค่ะ
ค่ะ
ด้ไปใช้แล้วก็หมดปัญหาเรื่องการซ่อมไป
อืม
ตอนนี้สมัยนี้คนเขามาซื้อรถมือสองกันก็หนึ่งคือเรื่องการขาดทุนที่มันน้อยลง
ค่ะ
อ่าใช่
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนก็มาที่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็มีอะไรก็โทรหาผมได้เลยครับ
อืม
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ แปด สาม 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 นะครับ
อ่า
อันนี้เบอร์พี่ชัดโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีอะไรก็ติดต่อมาได้เลยครับ
เดี๋ยวรีบจดก่อน
ได้ค่ะแล้วก็ช่องทางการติดต่ออย่างอื่นมีอีกไหมคะนอกจากเบอร์พี่ชัดแล้ว
ก็ติดต่อทาง วันทูคาร์เลยก็ได้ครับ
เออ
อ่าค่ะ
ครับ
ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ วันทูคาร์ ได้
ครับ
ค่ะ
นะคะในนั้นก็มีอยู่ครบเลย หรือว่าจะมาหาพี่ชัดถึงที่โชว์รูมเลยก็ได้
ได้เลยครับยินดีครับ
บอกเส้นทางนิดนึงค่ะ
ก็มาจากถนนบรมราชชนนีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าวงแหวนนะครับ
ค่ะ
พอเลี้ยวซ้ายมาวิ่งมาประมาณ สามร้อย เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับ เต็นท์ TA AUTO CAR นะครับ
ค่ะ
ยินดีให้บริการทุกวันนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัดมากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาแนะนำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยควรจะเก็บป้ายไว้อะไรไว้เพื่อเป็นแบบมูลค่าเพิ่มด้วย
ก็ ค่ะ
ครับ
ใช่แล้ว
อ่าวันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
ยินดีครับ
วันนี้นะคะใครที่บอกว่าได้ชมค่ะกับช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ก็จะได้ทราบนะคะว่าการเป็นมาของแต่ละโชว์รูมเนี่ยเป็นอย่างไรยังไงก็รอติดตามนะคะว่าทางเราเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมกับดีลเลอร์ท่านไหนยังไงก็รอติดตามกันค่ะ